สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอส Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวงานนะครับ เปลี่ยนฟิล์มจอในนะครับอันนี้จะเป็น macbook Pro นะครับโมเดล A2338 นะครับลูกค้ามาในการตัวน้ำเข้าตัวจอมานะครับ อันนี้ช่างได้ทำการเปลี่ยนฟิล์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวิธีในการเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นการแกะตัวหน้าจอออกจากตัว top case ก่อนเลยนะครับจากนั้นแกะตัวขอบยางออกก่อนเลยนะครับตามด้วยตัว bezel นะครับ ขันน็อตอีกประมาณ10ตัวบริเวณด้านล่างจอนะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆแซะจอออกนะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนฟิล์มด้านในหลังจากที่ แซะจอออกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมจะใช้เป็นฟิล์มตัวของ จอ macbook นะครับจะเป็นฟิล์มชั้นแรกนะครับเพราะว่าผมถนัด ค่อนข้างถนัดนะครับ ทำการแซะนะครับใช้ความร้อนช่วยหรือว่าตัวน้ำยาลอกกาวช่วยนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า จอออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถเปลี่ยนฟิล์มได้เลยจะมีอยู่6แผ่นอยู่ด้านในนะครับ เรียงลำดับ นะครับแล้วเก็บฝุ่นเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับประกบจอนะครับเทสสักทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า จอแสดงผลได้ปกตินะครับก็สามารถจบงานให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีmacbook นะครับอาการโดนน้ำมานะครับสามารถ ส่งเข้ามาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า LINE ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ